สวัสดีครับพี่น้องเข้าทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official เอาได้หอดพัดหนาหนาวยังก็ได้พัดมาดิ
ได้พัด เพิ่นว่านาเยอะ
หนาเหนือ โอ้ยนะครับบรรยากาศเต้ยลาของเราวันนี้นะครับพี่น้องโอ้ยอ่อนซ่อนพี่น้องขามเรียง ทางกันทรวิชัยสารคามนะครับ เต้ยลาแบบอุ่นหนาฝาคั่งมากอุ้ยอ่อนซ่อนอีหลีพี่น้อง นะฮะ ดูพระเอกนางเอกของเราวันนี้แต่ละวันแต่ละคนก็หมานคือเก่านะครับ อืม หมานคือเก่า วันนี้พระเอกวรชัยเราได้ช่อดอกไม้เขาเรียกช่ออะไรไม่รู้เนี่ย เขาเอิ้นดอกไม้อย่างน้อยเดี๋ยวไปถามมึง ช่อดอกไม้ช่ออย่างใหญ่เลยนะฮะ เอาเจมิงสิไปส่อมพัดลมทางไหน ใบพัดลมหายไปใช้เจมิงน่ะ
พัดลมเจ้าของมีปัญญาสอบอยู่จ้ะ
ใบหายไปใช้ใบมันน่ะ ใบพัดหายไปใช้
เขาเฮ็ดแตกว่า
ฮะ
เขาเฮ็ดแตก
เขาเฮ็ดแตก
จ้า เขากับเขาครอบนั่นล่ะ
<laughs> บ่มีปัญญาซ่อมพัดลมเจ้าของเด้อซ่อมแต่พัดลมผู้อื่น เออ วันนี้พระเอกวรชัยแล้วนะครับมาได้ดอกไม้เขาเอิ้นดอกหยังอ้ายเนี่ย
ดอกอัน
ฮะเขาเอิ้นดอกหยังดอกจังซี่
นี่ ดอกกุหลาบฟ้า
กุหลาบฟ้ากุหลาบแดง
กุหลาบแดง
นี่กุหลาบแดงเห็นไหมเนี่ยจากฟ้ารักพ่อโอ้ใบ
เสื้อไผ่ครับเสื้อไผ่
เซอร์ไพรส์เป็น
ว่าเป็นช่อดอกไม้ช่อแรกบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์
บ่
ขอบคุณหลายๆ
ปาดดอกไม้ช่อแรกเลยบ่
ครับ
แฟนคลับจากทางไหนครับนี่
เอ่ออยู่ต่างประเทศ
อ๋อจากจากต่างประเทศ
เป็นเซอร์ไพรส์ครับ
ส่วนมากก็จะเป็นแฟนคลับรถแห่เฮาเห็นบ่หรือว่ากับแฟนคลับทั่วไปนี่ล่ะ
ทั่วไปครับ
อืมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ โอ้ยอ่อนซ่อนน้ำนะครับเอ้าขอให้โชคดีอย่างนี้ทุกวันเอ้าถอด ถอดขนออกนะที่ตำหักละ แคบแคบนะครับทีมงานพระเอกนางเอกของเขาพี่น้องมื้อนี้กับหมานคือเก่าผู้หมานกับหมานคือเก่านั่นล่ะ ผู้ว่าหมานกับว่าหมานอ่า ยางน้ำก้นเขาไปเบิ่งกันว่า ใครมีอะไรบ้างโอ้นางเอกก้อยก็มา ครับนางเอกก้อยชาลินี สาวน้อยจากร้อยเอ็ดนะครับเนี่ยนางเอกก้อยชาลินีก็หมานครับมื้อนี้ อืม ตาแฟนเพลงว่าหนาหยือให้พัดมาพร้อมทั้งๆที่ว่าหนาวนี่นะ หนาวกระดอกกระเดียให้พัดกันมาวันนี้ไหม
เพิ่นบ่หนาวได้เพิ่นเด่น
ว่า
ผู้หนาวเวทีแล้วหนาว
ขอบคุณพวงมาลัยสวยๆจากมามีด้วยนะครับอันนั้น ของ แฟนตัวยง แฟนตัวยงอ๋อแสดงว่ามีแฟนตัวยงแฟนตัวไม่ยงด้วย <laughs> อ่ะ อันนี้ของคนใจดีนะครับพวงสุดท้าย แต่ละมือแต่ละเว้นก็จะจังซี่ล่ะพี่น้องเฮา หลังจากที่เราเต้ยลาเสร็จก็จะมานะครับ
เกี่ยวมาก่อนโลละสามสิบบาท
วันนี้นางเอกก้อยหมานสุดๆอืมนางเอกนางเอกน้อยตุ๊กตาบาร์บี้นะครับ
ให้ได้คือเพิ่นแน่จ้าพ่อเอ้
ฮะ ให้ได้คือเพิ่นแน่วะติปาดสิเอาซ้ำได้อีกลูกปานนี้
ย บ่โดนๆก็ได้
เออหมานละละเริ่มสิหมานไปซุมื้อละละบัดนี้
ค่ะ
จะหมานไปทุกวันแล้วนะครับ วันนี้เราเดินทางไปศรีสะเกษเนาะอำเภออำเภอกันทรารมบ่
แม่น
กันทรารม
กันทรารมแต่ว่าแต่ว่ากันทรารมอาจจะหนาวเด้น้องว่าเนี่ยน้องมาแต่ศรีสะเกษ
วันนี้ก็ หนาวก็บ้านเฮาบ่หนาวก็ทางสารคามร้อยเอ็ดบ่
ยามมื้อเว็นอยู่นี่มันร้อนเนาะ
มันคือบ่มีภูทางพุ่น
หนาวน้องว่าหนาวเลย
กันกันทรารม
อ่าศรีสะเกษอุบลหนาวแม่นค่ะ
ศรีสะเกษ อ่าโอเคหนาวก็หนาวแต่แล้วก็เตรียมเตรียมเสื้อกันหนาวนะครับ ไปนำอ่านี่นะครับ ทีมงานนางเอกพระเอกของเราแต่ละคนแต่ละท่านก็ ประมาณนี้พี่น้อง หลังจากที่เราเตยลาพนักงานของเขาก็เตรียมตัวนะครับ เก็บของเก็บเวทีเครื่องเสียง เก็บอุปกรณ์การแสดงเตรียมเดินทางกันนะครับเพื่อจะเดินทางไปกันทรารมพี่น้องมื้อนี้อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษเด้อไปพ้อกันพี่น้องเฮานะครับ ไปพบพ้อกันคือเก่าเช่นเคยนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์เดี๋ยวมีศิลปินท่านไหนยังไม่ได้เปลี่ยนชุดบ้างเดี๋ยวดูกันแล้วพระเอกน้อยนางเอกน้อยเข้าไปทางใดเนี่ยมื้อนี้ตอนนี้ก็ต่างคนก็ต่างเข้าเต็นท์เปลี่ยนชุดกันแล้วนะครับค่ะคือสิบ่ได้ไปทายน้องๆเพราะว่าต่างคนก็ต้องต่างรีบเร่งเก็บของ เก็บของเมียนของของเจ้าของแล้วก็เตรียมตัวเดินทางนะครับ บางคนก็มากับผู้ปกครอง บางคนก็มากับทีมงาน บางคนก็มากับผู้ติดตาม อืมผู้ที่บ่มีคนติดตามเพิ่นก็เก็บของเก็บหยังเองอย่างน้องๆเจนใหม่น้องๆอย่างน้องพึ่งน้องขิมน้องเนเน่น้องแก้มน้องเดียอย่างเงี้ยบางคนก็มากับผู้ปกครองบางคนก็บ่ได้มาผู้ปกครองไปกับหมู่กับพวกก็มีนะครับบางคนก็นั่งรถบัสวงไปนะครับฝากประชาสัมพันธ์นำนะพี่น้องจ๋าสำหรับวันนี้เราเดินทางไปทำการแสดงที่อำเภอกันทรลักษ์นะครับจังหวัดศรีสะเกษกะคาดว่ากะสิสอดแจ้งคือกันเนาะสำหรับมื้อแลงนี่ตอนนี้ก็สอดแจ้งโคโลแล้วพี่น้องตอนนี้แสงอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะครับท้องฟ้าเริ่มแจ้งแล้วตอนนี้ก็เป็นน่าจะเป็นเวลาประมาณหกโมงแล้วล่ะเริ่มแสดงมาตั้งแต่สามทุ่มนะครับหลังจากนี้ใครที่มีรถส่วนตัวมีคนขับรถก็จะนอนบนรถไปคนที่มากับรถบัสคนที่มากับรถทีมงานก็นอนรถบัสนะครับจังเพราะนั้นนี่แหละนอนทั้งรถบัสอ่ นี่เก็บเก็บของเก็บอะไรก็นอนรถบัสรถอะไรขึ้นไปจนกว่าจะถึงสถานที่พุ่นละนะครับมันพระเอกเจ๊งเป้งกับแฟนคลับแฟนเพลงมันก็มาให้กำลังแรงใจหลายนะครับวันนี้ก็หมานเช่นกันพระเอกเจ๊งเป้งน้อยดาวเหนือลูกศิษย์อาจารย์สังวานหน่อยอีกผู้หนึ่งนะครับไปเรียนล่ำล่ำสิ่งล่ำยาวน้ำอาจารย์สังวานหน่อยแต่ว่าปีนี้มาสังกัดกับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับน้องเจ๋งเป้งนี่ล่ะบรรยากาศกำลังรีบเร่งเก็บของนะครับวันนี้ก็ค่อนข้างที่สิไกลพอสมควรอยู่ประมาณสองร้อยปลายพุ่นละมื้อนี้ไปศรีสะเกษนะครับประมาณสองร้อยกว่ากิโลจากกันทรวิชัยอยู่ประมาณนี่สองร้อยห้าสิบนี่แหละมั้งยังไกลครับศิลปินของเราก็จะออกงานช่วงนี้ก็จะประมาณอีกสี่ห้ามือหกมือนะครับต่อกันสี่มือแล้วก็สิมีมินิคอนเสิร์ตนะครับวันที่แปดมินิคอนเสิร์ตที่โฟกพระนครสาขาจังหวัดมหาสารคามได้พี่น้องอ่าสำหรับมือนั้นก็สิเป็นมือพักวงมือเป็นเป็นมือพักแรมของทีมงานนะครับส่วนหนึ่งพระเอกนางเอกก็จะได้ไปโฟกพระนครครับหลังจากที่ทัวร์คอนเสิร์ตรอบนี้แล้วอีกประมาณสามมือนะครับเราก็จะมีมินิคอนเสิร์ตเนาะจะได้ก็ฝากพี่น้องพี่น้องเข้ากดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปดีๆพี่น้องทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official นำนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องจ๋าคือสำหรับคลิปนี้เนาะนะครับพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกันลาไปก่อนครับสวัสดีครับเก็บของกันพี่น้องบาทเนี่ย